สวัสดีเพื่อนๆและ FC ยามมื้อแลงเนาะค่ะ สวัสดี ได้หยังกินแลงเนาะค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ แอดได้มาด่วนๆ พี่น้องจะชอบบ่ชอบก็ไม่รู้นะ เอาไปพิจารณาเอาเนาะพี่น้อง เตรียมปากกามาจดไว้เด้อพี่น้องค่ะ แอดจะบอก อันนี้เป็นหวยขันน้ำมนต์ของเพิ่นเนาะ อยู่พระธุดงค์วัดป่านะคะ พระธุดงค์วัดป่า เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์มา สิมีตัวใดแน่ เดี๋ยวแอดจะบอก เตรียมปากกามาจดนะคะ พี่น้องก็พิจารณาเอาว่าชอบบ่ชอบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นแค่แนวทางเพื่อพี่น้องมักมันบ่พี่น้องนะคะ พิมพ์คำว่ารับโชคให้แอดด้วยเด้อ เดี๋ยวแอดจะบอก เตรียมปากกาไว้เด้อพี่น้องนะคะ ได้ยินเสียงแอดชัดเจนไหมเนาะ ถ้าบ่ได้ยินเสียงแอดชัดเจนก็แสดงว่าเป็นนำโทรศัพท์แอดเด้อ ที่เสียงบ่มี <laughs> นะคะ มื้อนี้แอดก็ลงคลิปไปก็บ่ค่อยมีเสียง บ่รู้ว่าเป็นหยังโทรศัพท์นะคะ อ่ะ เตรียมปากกาแล้วแล้วก็จดกันเลย หวยเพิ่นสิมีอยู่สี่ตัวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะบอกให้เขียนไว้ มี 0 นะคะ เลขขันน้ำมนต์เพิ่นมี 0 มี 3 นะคะ มี 1 มี 6 หรือสิเป็น 9 ก็ได้ เพราะว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน พี่น้องคะ มีอยู่สี่ตัว แต่ว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ เฮาก็อวยหัวอวยหางขึ้นไปเอาเนาะพี่น้อง 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน จดทันบ่เนาะ จัดไปเด้อ จดไปค่ะ เพิ่นเฮ็ดไอ้ขันน้ำมนต์เนาะ อยู่พระธุดงค์วัดป่า พระธุดงค์ป่า เพิ่นว่า เพิ่นเขียนไว้ พระธุดงค์ป่า ขันน้ำมัน โอ้ <laughs> ผล ขันน้ำมัน ลิ้นพันแล้วพี่น้อง เมื่อย มื้อนี้เฮ็ดงานเมื่อยเนาะ เมื่อยก็ยังมาเฮ็ดคลิป มาหา คิดฮอดพี่น้องเนาะ คิดฮอดพี่น้องอยู่นะคะ ทั้งเฮ็ดงาน จดไว้เนาะพี่น้องเนาะ แอดสิบอกอีกรอบเนาะ อยู่ในขันน้ำมนต์มี 0 นะคะ ขันน้ำมนต์มี 0 มี 3 มี 1 มี 6 6 6 กลับหัวเป็น 9 ก็ได้นะพี่น้องเนาะ เขียนไว้ เขียนไว้ยังจ้ะ ถ้าเขียนไว้แล้วก็พิมพ์คำว่ารับโชคให้แอดด้วย แอดจะได้รู้ว่าเพื่อนๆ เข้ามารับชมแอดเนาะค่ะ จัดไปนะคะ ถ้าชอบเป็นแนวทางของปู่ธุดงค์ป่านะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้จ้า ขอให้โชคดีมื้ออื่นนะคะพี่น้อง